สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้มาติดตาม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เพิ่นมาหาเห็ดเนาะ <coughs>
เฮ็ด
อันนี้ก็น้องแม่ไม่ตังเนาะกับไอ้โทนเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
เออเพิ่นมาถ่ายทำเหมือนคุณแม่หาเห็ดเนาะ พี่คิวสวัสดีครับ
ค่ะ
เออ ก็ขอฝากซ่องน้องนำไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
น้องแม่มีตังเด้อ
น้องแม่มีตังค่ะ
เพิ่นหัวแต่เฮ็ด YouTube ใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากนำจากคนนะ
ไม่
ลูกหลาน
ลูกหลาน
คุณแม่จันลานี่ละ
ลูกหลานนี่ละ
เออโทษ
เฮ็ดให้ได้โควิดโคไว้มันบ่มีเงินมีทอง
เออ พี่คิวเขาบ่ใส่หมวก
งานแม่เจ้ากินค่ะ งานก็บ่ได้เฮ็ด
หมวกนี้
ขอกดไลค์กดแชร์นะคะเด้อก็รูปหัวใจ
ว่าสิพากันมาเบิ่งเห็ด
ให้อัน ติดตาม น้องแม่มีตังนำนะคะเด้อ
เพิ่นว่าสิมาเบิ่งเห็ดอัน
ขอบพระคุณหลายๆท่านที่ชมแล้วก็ให้กำลังแรงใจแม่จันลาน้องตั้งแล้วก็อีคิวแล้วก็ซ่องน้องแม่มีตังแล้วก็ของพ่อเด่นค่ะ
เห็ดปวกนะพี่น้อง
ไปซ่องวิถีชีวิต channel ของพ่อเด่นด้วยค่ะเด้อกับน้องตั้งของน้องอีคิว น้องอีคิวนี่นะคะช่องของเพื่อนก็ได้ค่ะ เด้อติดตาม
คิวมาหยัง
ค่ะ
มาหยัง
หุ่นหุ่นหุ่น
ที่สาย
มึงเห็บ
มาพี่เด้อย่างมาพี่เด้อ
ช่องของพ่อเด่น มีน้ำกันแล้วก็แม่จันลาแล้วก็น้องตั้ง น้องอีคิวแล้วก็เพิ่นเฮ็ดแซ่ จะบ่เกิด
ครับคุณแม่เพิ่นพามาเล่นป่านะพี่น้องนะ
แม่มา
ชมบรรยากาศป่าไปนำ
เกิดเพื่อเดียว
ดินคือแห้งได้แม่
การแลมันบัดอ้างเขาบ่คือว่าออกนะ อันแม่เห็นอยู่ในโทรทัศน์ก็แม่ที่ชวนอันมาก็เลย
อืม
แต่ว่ามื้อแรงก็สิแล่นไปเบิ่งอยู่ซั่นแหละผู้ดีเขา ที่น้อยมาเขา โทนมาก็เลยได้มาเลย
โทนก็อยู่ทางคุณเนาะพี่น้องเนาะมาหาเบิ่งว่ามันออกบ่เห็ดปวก
ยังบ่เห็นจักดอกอยู่ครับ
แม่ มันก็
เออ
จะมี
ท่านมีอยู่ท่าน
มันชุ่มเนาะฝนมันมืดไปทางพุ่น
คิวมาคิว ย่างมาเพี่มันทางเปลี่ยนอยู่ดอก
แนวแดด
ย่างเขาห่ม เฮ็ดนั่นบ่ออกบ่แม่
จังมาแม่เบิ่งอยู่นี่เลย
เฮ็ดพอแม่
เฮ็ดพอก็อยู่เลาะตีนตัวหั่นเลย ย่านแต่มันแก่คือเก่าเพราะว่ามันออกกระโดดนะเห็ดพอ
อ๋อ
ออกมาแล้วจะเก็บน้ำมูนี่เลยเนาะ
อืม
ย่านแต่มันแก่เลย นี่ก็
นี่มันแก่หรอบอกหรือว่าจังไหน
แต่ว่าเห็ดเพาะหนังมันบอกแก่แล้วเห็ดเพาะหนัง
บ่
แต่ว่าเห็ดมันเริ่มออกอีกมันก็สิบอกแก่แล้ววะ
เขาห่มเขาห่มมันฮ้อนเว้ยเขาห่มน้ำไม่ทนไปน้ำหน้าทน ครับพี่น้องประเด็นพามาชมป่าเด้อ ชมบรรยากาศ <coughs> ชมป่าน้ำสวนเนาะพี่น้องเนาะ
มาจากที่กันเลย <laughs> ย่านมันออกย่านมันลัดออกเน่าเบิด
อืม เออ พาพี่น้องชมป่าเนาะพี่น้องเนาะ
เลยเลาะเบิ่ง
ก็ขอฝากช่องน้องมีตังค์เด้อพี่น้องเด้อแม่น้องมีตังค์เดี๋ยวเพิ่นก็ มาถ่ายทำผมนำเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ฝากช่องแม่น้องมีตัง channel นำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
YouTube มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นหัวก็เฮ็ด
ค่ะ
ลูกสะใภ้คุณแม่ตุ้นเด้อพี่น้องเด้อของพ่อหวันนี่แหละครับประเด็นก็ฝากช่องน้ำจากคนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไปไปเบิ่งคุณแม่จะลาต่อพี่น้องบัด ครับชมบรรยากาศป่าเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่น้องมีตังเพิ่นก็เปิดช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มาถ่ายคุณแม่จะลาอยู่ แต่ช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เที่ยวมา ถ่ายคุณแม่อยู่นี่ล่ะ ครับ อันกะ คุณแม่ก็ มาเบิ่งเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะว่าเห็ดปวกสิออกบ่เนาะ
ย่านเม็ดปวกออกย่านข้างเพิ่นเน่าแล้วก็ไหลออก
อืม ครับ
มาเยี่ยมมายามเพิ่นเห็น
ไปกดติดตามมันช่องแม่น้องมีตังให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ลูกหลานพี่น้องกันนี่ละ
ค่ะกดไลค์กดแชร์ กด รูปหัวใจ ตาม ตาดำๆที่โควิดมาได้ออกงานเยอะค่ะ
ครับ
เพราะว่า ต้องมาหา ตามบ้านนอกเฮานี่แหละค่ะ ให้ กำลังแรงใจ
ครับ
ให้ ติดตามมันแม่น้อง มีตังบอก
ครับ
ค่ะ
ช่องของน้องแม่ตังลูกกัน
channel ค่ะ
ลูกสะใภ้คุณแม่ตุ้นก็พอหวัน
ค่ะอันนี้หลานไทยนี่แหละค่ะ
หลานไผ่คุณแม่จันลานี่แหละ
ที่ตน คิดแนวใด
เออ เพิ่นมาถ่ายทำ
หากินไป
นำเพิ่นเพิ่งเฮ็ด YouTube ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ตามวิถีชีวิตบ้านนอกเฮานี่แหละค่ะ เพราะว่าอยู่กรุงเทพกับผมมีงานทำเนี่ยเด้
นี่ ไอ้โทษนี่ก็ลูกลูกชายพ่อหวันเด้อก็แม่ตุ้นเด้อพี่น้องครับ เออนั่นก็แฟนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ด YouTube ใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามนำแหน่จักคนแหน่จักช่องแหน่เด้อพี่น้องเด้อกับช่องน้องอีคิวเด้อพี่น้องเด้อช่องน้องอีคิวก็มีช่องแล้วประเด็นเปิดช่องให้แล้ว พอได้ค่าข้าวต้มขนมเพิ่นล่ะพี่น้อง
จังค่ะพอเพิ่นได้ซื้อนมซื้อขนมเพิ่น แม่จัง
โอ้เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เห็ดดอกดำๆ
อันนั้นอันเฮ็ดอะไรเอาไปอันเขาลุงเสียงเพิ่นเอาไปเฮ็ดเนี่ย
เห็ดยาบ่
บ่แม่นอันเพิ่นเอาไปอัน เฮ็ดอันประดับนะ
โอ้เห็ดอีหยังพี่น้องเขาได้ฮู้จักแน่เนี่ยเอ้า
อันเฮ็ดคืออัน
งามเด้
เฮ็ด
เห็ดลิ้นจือบ่
ลินจือ
เอองามเลยพี่น้อง
อันลุงเสียงเพิ่น เพิ่นมาหาเพิ่นเอาเมื่อ
เออ
เฮ็ดประดับ แม่เพิ่นหาเพิ่น
ครับ ชมอากาศในป่าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้ใหญ่ ครับพาพี่น้องมาชมวิวป่านะ
ก็สิได้กลับแล้วค่ะ
เออ
ขั้นนั้นนั่นแล้วก็หนูก็หนูก็สิได้กลับ
เออมัน ยังบ่ทันละออก กุละน้อยๆตกอีกกุละน้อย
ฝนตกอีกพุ่นล่ะแต่ว่าอันฮ้อนเอาอยู่เด้
มันเอา ฝนฟาดมาอีกบาทนึง
ครับ
เป็นได้กับบ่มุมว่าเฮ็ดปวกแม่นเบิดได้นี่เฮ็ดปวกนี่สิ
เออ
ปวกดำมันป่า
อีชิวเด้อล่ะ
กี้มันออกหลายบ่ยาย
โอ้ยตื่นเลยล่ะ
มันยังบ่ออกผมว่า
พี่น้องหมู่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ต้นนี้หยังวะต้นพอกบ่
ตามปกติแล้วนี่มันสิออก
ต้นพอก ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นพอกใหญ่พี่น้อง อันนี้มันโพ่นหยังเนาะนี่เนาะ ต้นปวกพี่น้องปวก โอ้พี่น้องต้นไม้เนี่ยเนาะมันเกิดขึ้น อาศัยต้นไม้เนาะต้นดอกไม้นี่งามเลยพี่น้องงามเลย ใบงามงาม โอ้
บ่เมื่อนำกันบ่มันบ่ออก
พี่น้อง
มันออกมันก็ออก น้อย
โอ้ต้นนี้ยังแม่นี่มันเกิดน้ำต้นไม้เนี่ยฮะ
อันกาฝาก
ก็ฝากงามเนาะ ยางปลาบ่เปลี่ยนได้เขี้ยวหน่อยติดปลาแล้วพุ่น
มันก็ไปกับบักต้าหั่นแหละ
ครับพี่น้องคลิป
มาเร็วมาเร็ว
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจังพอกับคุณแม่จันลาไหมได้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อืม